หลังจากอิ่มมื้อเช้าแบบเบาๆไปแล้วนะคะ ตูนก็ออกเดินทางต่อค่ะ คราวนี้นะคะได้คินคินเพื่อนใหม่ชาวพม่าร่วมเดินทางไปด้วย คินคินเล่าให้ฟังค่ะว่า ทะเลสาบอินเลเนี่ยมีความยาวประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรครึ่ง คนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวอินตานะคะ อินตาเนี่ยแปลว่า son of the lake หรือว่าบุตรชายแห่งทะเลสาบ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของคนอินตาก็เลยผูกพันกับสายน้ำอย่างแยกกันไม่ออก แม้แต่ผักผลไม้นะคะ ก็ปลูกกันในน้ำอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ คุณคินคินเล่าให้ฟังว่าที่เห็นเป็นเกาะเกาะนี่นะคะ ที่เป็นเหมือนเหมือนสวนลอยน้ำแล้วก็มีเอ่อแท่งไม้ไผ่ปักอยู่รอบๆเราเนี่ย คือเรียกว่าเป็นสวนครัวที่ปลูกบนแพถามว่าทำไมจะต้องทำงานกันมากมายขนาดนั้นทำไมไม่ไปปลูกบนพื้นดินดีๆนะคะ คุณคินคินบอกว่าเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยคืออาศัยอยู่ตรงนี้มานานแล้ว แล้วเขาก็คือเขาอาศัยอยู่กลางน้ำแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะปลูกผักเขาจะเอ่อทานผักเนี่ยให้เขาทำยังไงเขาไม่มีดิน เขาก็เลยต้องสร้างแพขึ้นมาโดยการที่ขุดดินขึ้นมาจากด้านล่างทะเลสาบเนี่ยนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้บนแพไม้ไผ่ แล้วก็ปลูกผักบนแพนั้นอีกทีหนึ่งเรียกว่าเป็นสวนลอยน้ำเป็นสวนครัวลอยน้ำค่ะ So what do they do? Uh, where do they get this uh, the soil and um, fertilizer?
Yes, uh, this the, the floating garden are all composed by the width of the bush.
Uh-huh.
So they are not the solids,
อ๋อ อ่าฮะ
they are not the ground.
อ่า
That's why uh, you see they have the mat under the lake.
อ๋อ
So they take the mat
อ่า
and they put on it. But before they grow it, they put the mat.
อ่าฮะ
They need to uh, clean the bush here.
อ๋ออ๋อโอ้ชาวบ้านที่นี่นี่คือยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงแบบแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตุนถามว่าโอ๊ยเราเอาดินมาจากที่ไหนต้องใช้ดินตั้งเยอะตั้งแยะมาปลูกพืชกลางน้ำคุณคินคินบอกว่า พวกพืชที่เขาปลูกตรงนี้แหละนะคะเอ่อพอมันให้ผลแล้วแล้วมันเหี่ยวแห้งไปเขาก็จะเขี่ยลงน้ำเขี่ยลงน้ำรอหกเดือน พืชพวกนั้นก็จะย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ย กลายเป็นเอ่อสารอาหารตามธรรมชาติที่เขาจะขุดขึ้นมา แล้วก็เอามาโปะเป็นดินเอ่อไว้สำหรับปลูกพืชในในในล็อตต่อไปค่ะ So uh, These are uh, mostly tomatoes.
Yes.
Do you eat a lot of tomatoes? It is a lot of land and
Just export to the whole Myanmar.
whole Myanmar?
Yes.
Inle Lake
Yes.
export tomatoes to the whole Myanmar?
Yeah. Yes. fifty percent of the mo- tomato are from this lake.
Wow.
Yeah.
โอ้นี่ อันนี้เป็นแบบเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากเลยนะคะ ชาวเกาะอินเลที่ปลูกสวนสวนครัวลอยน้ำแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่พืชที่เขาปลูกก็จะเป็นอ่ามะเขือเทศ แล้วตุงก็เลยถามว่า โอ๊ยแล้วปลูกมะเขือเทศพื้นที่เยอะแยะขนาดนี้จะกินหมดเหรอจะกินไหวเหรอเขาบอกว่า เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือแหล่งปลูกมะเขือเทศหลักของประเทศพม่า กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของมะเขือเทศที่ชาวพม่าบริโภคกันเนี่ยมาจากที่นี่แหละค่ะทะเลสาบอินเล ต้นมะเขือเทศต้นหนึ่งมีอายุประมาณ สี่ เดือน ทีนี้ สี่ เดือนก็แล้วแต่ใครเริ่มปลูกเดือนนี้อีก สี่ เดือนก็ได้ทาน ใครเริ่มปลูกเดือนหน้าอีก สี่ เดือนถัดไปก็ได้ทาน เพราะฉะนั้นก็คือที่นี่จะมีมะเขือเทศทานกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ ช่างมหัศจรรย์จริงๆนะคะ ว่ากันว่าเกษตรกรที่นี่เนี่ยปลูกพืชในน้ำแบบนี้มานับร้อยปีแล้วค่ะ แล้วก็เชื่อกันว่าการปลูกพืชในน้ำแบบนี้ก็คือต้นแบบของการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนั่นเองค่ะ นอกจากทำเกษตรในน้ำแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ คนที่นี่ก็ต้องหาอยู่หากินด้วยการจับปลาด้วย แต่วิธีการพายเรือจับปลาของพวกเขานี่สิคะที่ทำให้ตุนถึงกับอึ้งเลย ที่เห็นนี่คือของจริงนะคะ เขาใช้เท้าพายเรือกันจริงๆ แล้วก็พายกันได้อย่างคล่องแคล่วไม่ต่างจากการพายเรือด้วยมือเลยค่ะ คุณคินคินบอกนะคะว่าที่ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาใช้พายเรือด้วยเท้าคือใช้ขาเนี่ยจับไม้พายแล้วก็แกว่งแกว่งแกว่งให้เรือเนี่ย เคลื่อนที่นะคะ เพราะเหตุผลก็คือว่าเขาจะได้มีมือว่างๆสองมือนะคะเอาไว้ทำงานได้อย่างเต็มที่ก็คือว่าเอาไว้สาวตะข่ายเอาไว้ปักไม้เอาไว้จับปลาคือทำงานแบบอย่างมีประสิทธิภาพทั้งร่างกายเลย วิธีการหาปลาของชาวอินเลนี่น่าทึ่งไม่แพ้การพายเรือ และที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะใช้ไม้โยน เครื่องมือหาปลานะคะที่มีลักษณะคล้ายกับสุ่มทรงกรวยสูงขนาดใหญ่ มีแหติดอยู่ด้านใน เมื่อมองเห็นฝูงปลานะคะ เขาก็จะเอาสุ่มเนี่ยครอบลงไปถึงก้นทะเลสาบ ซึ่งจุดที่ลึกที่สุดนะคะวัดได้สามเมตร แล้วก็คลายห่วงที่ยืดแหเอาไว้ แหก็จะจมลงไป ปลาที่อยู่ในรัศมีครอบคลุมของแหก็จะถูกจับมาเป็นอาหาร แล้วก็นำไปขายค่ะ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่นิยมกันมากเหมือนกันแล้วก็ทำกันเป็นหมู่คณะซึ่งก็คือวิธีนี้ค่ะ โอ้นี่เป็นวิธีการจับปลานะคะคือเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวอินเลเลยก็ว่าได้เพราะว่านี่ที่เห็นเรือชาวประมงที่อยู่ตรงนี้นะคะคือเขาทำงานด้วยกันคุณคินคินบอกว่าเขาเหมือนกับเขามาจากครอบครัวเดียวกันช่วยกันจับปลาวิธีนะคะเขาก็จะเอาไม้ไผ่เนี่ยค่ะปากทำเป็นเหมือนเป็น mark เอาไว้แล้วก็จะเอาเอ่อตาข่ายเนี่ยขึงขึงต่อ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 กันกลายเป็นวงกลมวงใหญ่เลยนะคะแล้วก็เนี่ยแล้วเขาเนี่ยเขาจะตีน้ำตีน้ำให้ปลาเนี่ยตกใจกลัวพอปลาตกใจกลัวปลาทั้งหมดก็จะไปรวมตัวกันไปใกล้ๆกับตาข่ายก็จะทำให้เขาจับปลาได้แล้วเนี่ยพอทำอย่างเงี้ยไปทั้งวันพอช่วงเย็นก็จะมีเหมือนกับเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะมารับปลาซื้อต่อไปจากพวกเขาค่ะ ปลาส่วนใหญ่ที่อยู่ในทะเลสาบอินเลนะคะก็คือปลานิลจริงๆแล้วที่มาของปลานิลที่นี่เนี่ยจะคล้ายๆกับบ้านเราค่ะคือได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะแห่งประเทศญี่ปุ่นเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมารค่ะ แล้วมาดูนี่น่ารักดีนะคะเดี๋ยวตูนว่าเดี๋ยวเราอุดหนุนเขาหน่อยดีกว่าเดี๋ยวซื้อปลากลับไปด้วยปลาสดๆจับได้เมื่อกี้เองค่ะนี่ตูนมีตังค์อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวดูตังค์ก่อน <laughs> มีเหลือแบงค์เดียว เหลืออยู่พันจาร์ดนะคะ เดี๋ยวลองดูว่านี่พันจาร์ดแบบนี้นี่ จะซื้อปลาได้สักเท่าไหร่สามสิบบาทค่ะ มิงกะลาบา มิงกะลาบา <laughs> เดี๋ยว อาโกนะคะอาโกแปลว่าพี่ชายเดี๋ยวพี่ชายเขาจะ เอาปลามูลค่า หนึ่งพันจ้าสามสิบบาทให้เรา อ๋อ one thousand how many fish โอ้
Okay.
โหนี่เราได้ ด้วยเงิน หนึ่งพัน จาร์ดนะคะ เงิน หนึ่งพัน จาร์ดสามสิบบาทได้ปลานิลสดๆมาสี่ตัวยังเป็นๆอยู่เลยนี่ยังหายใจอยู่เลย ว้า ว้า เดี๋ยวเราเอาปลาสดๆพวกนี้นะคะที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้นะคะเอาไปทำทานกันเลยดีกว่า เอาไปทำแบบเมนู พม่าแท้ๆตำรับอินเลตำรับชาวอินตานะคะว่าเขาจะทำเมนูปลาเนี่ยออกมาเป็นอะไรบ้างค่ะ พลาดไม่ได้เด็ดขาดกับเมนูปลานิลสุดพิเศษตามแบบฉบับของชาวอินตาโดยเฉพาะค่ะ